สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษเนื่องจากมีดาวใหญ่ย้ายนะคะ คือดาวมฤตยูนะคะ ย้ายเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานี้นะคะ เวลา สามทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบในวงกว้างเหมือนกันนะคะ ดาวมฤตยูนี้นะคะ หรือว่าดาวยูเรนัสนะคะ อ่านตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ว่ากันว่าเป็นดาวประจำตัวของ ชาวราธาตุลมนะคะ ราศีกุมนะคะ โดยตัวของเขาเองนะคะ อิทธิพลของเขานะคะ ดาวมฤตยูนะคะ จะเกิดทำจะทำให้เกิดเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันรวดเร็วนะคะ ปุบปับโดยเราไม่ทันตั้งตัวว่าจะเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทันด่วนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ดีของเขาก็จะเป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ การพัฒนานะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เช่นพวก ไฟฟ้านะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ มือถือ เทคโนโลยีต่างๆนะคะ รวมถึงโหราศาสตร์ด้วยที่เรามี เราพัฒนาให้ทันยุคทันสมัยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูว่า หลังจากดาวมฤตยูย้ายมีจะมีผลกระทบ ด้านใดบ้างเรื่องใดบ้างนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิด สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้เป็นการนับแบบไทยนะคะ คือผู้ที่ ราศีพฤศจิกนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เพื่อการป้องกันและก็ต้อนรับ ดาวมฤตยูที่เข้ามานี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกนะคะ หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายนี้นะคะ จะส่งผลกระทบกับคุณด้านใดบ้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ King of Cup นะคะ Seven of Cup Six of Pentacles The Hangman ผู้อ่านชอบไพ่ชุดนี้จังน่ารักดี คลาสสิก Page of Swords นะคะ ที่ผ่านมาคุณนะคะ มี บางสิ่งบางอย่างมามาให้คุณเลือกมากมายนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักก็คือมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะ คุณคิดอยู่ คุณถือความรักไว้อยู่นะคะ ว่าคุณจะมอบให้ใครดีนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย และคุณนะคะ เมื่อเจอคนถูกใจคุณจะมอบความรักนั้นให้ทันทีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ คุณยังนิ่งอยู่ คุณยังไม่ทำอะไร คุณยังคิดอยู่นะคะ ได้แต่ถือ ถ้วยถือความรักไว้อยู่กับตัวเองนะคะ ยังไม่ได้มอบให้ใครนะคะ แต่ในใจอยากอยากเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามีคนมาให้คุณเลือกมากมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ คุณอยากมีความรักที่ คุณรักเขา เขาก็รักคุณตอบ ต่างคนต่างให้เท่าๆกันนะคะ The Emperor นะคะ Five of Cups Queen of Swords Four of Pentacles สี่เหรียญ Justice ชาวราศีพิจิกเหมือนจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ บางคนที่ผ่านมานะคะ คุณอยากมีความรักที่มั่นคง แต่ว่าคุณก็ผิดหวัง คุณอาจจะคิดว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าคุณมีความความรักที่มั่นคงแล้วนะคะ แต่คุณก็ผิดหวังอยู่ ยังไม่ได้ดั่งใจคุณสักทีเดียว คุณก็เลยตัดจบ คุณก็เลยเลือกที่จะจะตัดจบไปนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอาจจะ เข้ากันไม่ได้หรือว่าเป็นเพราะเหตุผลใดๆนะคะ ที่ทำให้คุณ ต้องจากมาทั้งที่ยังรักอยู่นะคะ จากมาทั้งที่ยังรักอยู่ ตัดอกตัดใจนะคะ ทั้งที่ยังรักอยู่ เพราะคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็ คุณก็เหมือนที่ผู้อ่านพูดเมื่อกี้คือคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ฉันรักคุณ คุณรักฉัน ให้ให้ความรักซึ่งกันและกันเท่าๆกัน ไม่มีใครให้กันมากกว่าน้อยกว่านะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ อาจจะได้ขึ้นโรงขึ้นศาลในเรื่องของ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นฟ้องหย่ากันไหมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ Four of Cups นั่งเหงาหงอยซึมเศร้านะคะ อาจจะคิดถึงอดีตนะคะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมา เฝ้าคิดถึงคืนวันเก่าๆนะคะ ที่มีความสุขกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แต่นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะคะ จะนำพาคุณไป ว้าว Ten of Pentacles นะคะ มีครอบครัวที่ดีนะคะ คุณจะได้มีครอบครัวที่ดีหลังจากนี้ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็การเงินดีด้วยนะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles นะคะ เฝ้าดูนะคะ การเงินของคุณงอกเงยนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Eight of Swords คุณจะมีการเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่นะคะ ไม่ว่าใดๆก็ตามนะคะ ในเรื่องของความรักของคุณนะคะ ที่ผ่านมาถ้าพวกคุณมีปัญหากัน อยากจะจะตัดจบกัน อยากจะฟ้องกัน อยากจะจบความสัมพันธ์นะคะ แต่ในใจลึกๆของคุณ ก็ยังมีเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ยังเก็บยังกอดความรู้สึกไว้อยู่นะคะ ยังไม่ลืมนะคะ ยังเฝ้ามองวันคืนเก่าๆนะคะ ขอไพ่ขยายหน่อยนะคะ ขอไพ่ขยายชุดนี้ ขอไพ่ขยายนะคะ แถวล่างนะคะ ความรักล้วนๆเลยนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ King of Wands นะคะ King of Pentacles เหมือนคุณนิ่งนะคะ คุณนิ่ง เขาก็นิ่งนะคะ Queen of Pentacles ได้ไพ่คู่ด้วยนะคะ King กับ Queen นะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ King เงินนะคะ Queen เงิน พวกคุณได้ไพ่ถ้วยด้วย เอ้ย ไพ่คู่ด้วยนะคะ The Death ขออีกหนึ่งใบนะคะ Seven of Wands อ่า ปัญหา พวกคุณจะได้จบปัญหานะคะ เพราะพวกคุณได้หันหน้าเข้ามาหากัน ได้มาเคลียร์ใจกันนะคะ พวกคุณจะได้ พวกคุณสองคนจะได้หันหน้าเข้ามาเคลียร์ใจกัน และ จะได้จบเรื่องวุ่นวายต่างๆนะคะ จะได้จบเรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่มีการฟ้องร้องกัน ทะเลาะกัน อยากจบความสัมพันธ์คิดมากเครียดนะคะ เมื่อพวกคุณนะคะได้หันหน้าเข้าหากันแล้วนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา ทำให้พวกคุณได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้มีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้อ่ารีบเคลียร์กันเลยนะคะ เคลียร์ใจกัน ปรับความเข้าใจกัน ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ ถ้าอยากอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ถ้าอยากอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายของชีวิต จับมือด้วยกันไปตลอดชีวิต ขอให้พวกคุณหันหน้าเข้าหากันนะคะ เพราะว่าพวกคุณอยู่ด้วยกันนี่มีการเงินดีมากเลยนะคะ ขอแค่ใช้ความรักคุยกันนะคะ ปัญหาต่างๆก็จะจบลงนะคะ The Death Seven of Wands นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอะไรไหมนะคะ Eight of Pentacles การเงินดีนะคะ Page of Pentacles บางคนได้โชคลาภลาภลอยนะคะ ได้บ้านได้ที่ดิน ได้ของชิ้นใหญ่นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ Eight of Cups มีเรื่องซึมเศร้า มีเรื่องอยากหันหลังให้นะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทะเลาะกันในเรื่องของการเงินไหมนะคะ Four of Swords ไพ่สี่ดาบนะคะ ให้ระวังนะคะ ชาวราศีพิจิกจริงๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชัดเจนเลยนะคะ มีอยู่เรื่องเดียวเลยนะคะ ที่เปิดมานะคะ แต่ก็แต่ว่าการเงินก็มีบ้างนะคะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ พวกคุณให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นทะเลาะในเรื่องของการเงินไหมนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะการเงินขึ้นสองใบเลยนะคะ ระวังการมีปากเสียงกัน เพราะว่าจะทำให้บรรยากาศความรักมันไม่ดีนะคะ ทำให้คุณอยากหันหลังให้ความสัมพันธ์อะ อยากหันหลังให้ทั้งที่ฉันก็ยังรักอยู่ แต่ ฉันต้องไป ทำไมฉันเจ็บปวด ฉันอยู่ตรงนี้ ทำไมฉันเจ็บปวดนะคะ ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ กับคู่รักกับแฟนของคุณกับคนรักของคุณนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อพวกคุณหันหน้าเข้ามาคุยกันด้วยความรักนะคะ ใช้ความรักคุยกัน นะคะ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดี สิ่ง ขอให้มีแต่ความรักนะคะ ขอให้ครอบครัวอบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ ยังไง แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้แม่หมอด้วยนะคะ ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ